อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ตามมาให้แล้วนะคะ กับลูกค้าสายเขื่อนนะคะ โอ้โห จัดเต็มนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วช่วงนี้ต้องรีบออกหมายนะคะ ปลากำลังกินดีนะคะ นี่เราตามคันสายหน้าดินมาให้แล้วนะคะ เป็นคัน spinning นะคะ รุ่นใหม่ของ PIONEER รุ่น Eagle นะคะ สวยมากนะคะ เป็น blank Super X Cross ไปจนถึงปลายนะคะ แล้วข้อสำคัญก็คือด้ามก๊อกเคลือบแล้วนะคะ จับจัดเต็มนะคะ ตัวนี้หนูชอบด้ามเขามากเลยนะคะ ด้ามเขาจะใหญ่หน่อยจับกระชับมือนะคะ แรกดูแล้วแบบ ดูมันทนทานแน่นหนาแน่นอนนะคะ พร้อมกับเคลือบด้ามมาให้นะคะ เป็นด้ามสีแบบเข้มๆมาเลย เป็นไม้เนื้อเข้มนะคะเหมาะกับคนแบบเรานะคะ ที่ไม่ค่อยจะดูแลรักษาเท่าไหร่นะคะ ก็ตกปลาเสร็จก็จุ่มๆน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีแมลงสาบอะไรมาแทะนะคะเขาเคลือบมาให้เรียบร้อยนะคะอ่าตัวแรกจะเป็นเก้าฟุตนะคะ แล้วก็คันข้างในจะเป็นสิบฟุตนะคะ ถ้าอย่างตัวเก้าฟุตเนี่ยหนูบอกเลยว่าใส่คู่กับรอกเบอร์สัก สี่พัน ห้าพัน เนี่ยจะสวยมากนะคะ ส่วน สิบฟุตเนี่ยจะเหมาะที่จะใส่กับเบอร์ ห้าพัน ถึง หกพัน นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะคะ แต่ที่ลูกค้าจัดกันเยอะๆเนี่ยก็จะใส่กับพวก PENN Pursuit นะคะนะ ตัวนี้นะคะได้ราคาโปรจากคันละอ่ะอ่ะอ่ะราคาโปรนะคะ ราคาโปรจากบริษัทเลยนะคะ จากพันคันละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ เอามาจัดโปรวันนี้นะคะ จากให้แฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า เท่านั้นนะคะ ใครที่ติดตามทางช่อง TikTok นะคะ ทาง YouTube หรือทาง Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสินค้าดีราคาประหยัดนะคะ เราจัดกันแค่อย่างละ ยี่สิบ คันเท่านั้นนะคะ ในราคานี้นะคะ หมดโปรลบคลิปเลยนะคะ หมดหมดของหมดลบคลิปเอาง่ายๆนะคะ เพราะว่าราคาเนี้ยจริงๆบริษัทอ่ะเขาให้ขาย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าทางร้านหทัยเราอยากจัดโปรช่วงนี้นะคะ มันไม่ค่อยมีของให้ให้จัดเท่าไหร่นะ รีบมาจัดกันก่อนนะคะ แต่ถึงว่าจะจัดโปรแต่เราก็เป็นของ high-end นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ดูเนื้องานซะก่อนนะคะ เกรดดีมากนะคะ คันจะเป็นตัวท็อปของตัวรุ่นนี้สำหรับสายหน้าดินนะคะ เวลาเรายกขึ้นมาเนี่ย คันเขาจะเห็นเลยว่าเป็นเนื้อ blank แบบ X Cross นะคะ นี่เงาเงามาเลยอย่างหล่อนะคะ หนูชอบมากนะคะ ดีไซน์มันดูดุดันทนทานมาก แล้วข้อสำคัญคือไกด์ใหญ่มากนะคะ ไกด์จะเป็น guide fix นะคะ ลม guide fix สีดำเงานะคะ สวยมากนะคะ รองรับสาย เอ็น แล้วก็สาย พี อี นะคะ เนี่ย ตัวนี้ท่อนปลายอ่ะเขาจะเหมือนตัวเบลนิ่งนะคะ ที่หนูเคยรีวิวนะคะ เหมือนเลยแต่สวยกว่านะคะ เรื่องน้ำหนักคันเนี่ยเบากว่ารุ่นเบลนิ่งแน่นอนนะคะ แต่ว่าเบลนิ่งก็ดีนะคะ แต่มันนานแล้วอ่ะ สามสี่ ปีแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ เรามาไล่จากท้ายนะคะ ท้ายจะเป็นด้ามใส่ตูดมาให้นะคะ ท้ายจะเป็นด้ามไม้ก๊อกเคลือบแล้วนะคะ สีแบบเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะ สีแบบเข้มๆอย่างนี้เลย แล้วก็ได้ resist แต่งนะคะ หล่อๆนะคะ ทำลายขีบออกน้ำเงินแหวนน้ำเงินนิดนึงนะคะ ฟังให้จบท้ายคลิปจะได้รู้ราคาโปรโมชั่นของล็อตนี้นะคะ จัดให้เฉพาะคนที่มีความอดทนฟังเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ความยาวสิบฟุตนะคะ สิบฟุตสองท่อนนะคะ ความยาวคันเบ็ดสามเมตรนะคะ รับสายที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปอนด์นะคะ ก็จะเป็น action heavy เนาะ อ่า นี่ยกลูกตุ้มได้ที่ เก้าจุดหนึ่ง ถึง สิบแปด กิโลแม่เจ้าคันแค่นี้นะคะ แล้วก็ราคาแค่นี้นะคะ cast เหยื่อน้ำหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แจ่มมากนะคะ action เป็น heavy นะคะ แต่ก็ไม่ได้กระด้างนะคะ เมื่อกี้หนูลองงัดหนูลองสะบัดกันแล้วก็ไม่ได้กระด้างอะไรนะคะอ่าเรามาจัดตัวเก้าฟุตกันบ้างนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยเก้าฟุตนะคะ ตึ๊ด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  แน่ความยาวสองเมตรเจ็ดนะคะ ต่อกลางนะคะ weight สายที่เหมาะสมนะคะ สายเอ็นที่ใส่เหมาะสมก็คือ สิบห้า สามสิบ นะคะ น้ำหนักเหยื่อที่ยกลูกตุ้มนะคะ ก็คือ หกจุดแปด ถึง สิบสามจุดหก กิโล อูแม่เจ้า ให้เยอะนะนี่ ให้เยอะนะนี่นะคะ cast เหยื่อที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ action จะเป็น heavy นะคะ หนูชอบไกด์เขามากเลยนะคะ โหกล้องหนูมืดมากเลยวันนี้ นี่ ไกด์นะคะ จะเป็นไกด์ทรงใหญ่นะคะสำหรับสายตีกระชากตีหวดเนี่ยหนูบอกเลยนะว่าจัดได้เลยนะคะ ไม่โอกาสเสียหายน้อยนะคะ แถมหนานุ่มอีกต่างหากนะ วงในหนามากนะคะ ไม่เหมือนพวกรุ่นเก่าๆของอย่างอะอย่างหมาป่ารุ่นเก่านะคะ วงในเขาจะไม่หนาเท่านี้ตัวครอบตรงนี้มันจะบางนะคะ เวลาโดนกระแทกบ่อยๆ ข้างในมันจะแตกนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่มันก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันคนละ rate ราคากันอย่างตัวเนี้ยมัน rate เกือบ rate ในสเปคแบบพันห้าพันหกสองพันเนอะเงี้แต่ตัวเนี้ยหนูจัดโปรไปเลยนะคะ กับลูกพี่ TikTok ของเรานะคะ ช่วงนี้ คันสิบฟุตให้ที่
เอาจัดไปพันสองร้อยเก้าสิบบาทพอ
เฮ้ยรถคันละสี่ร้อยเลยเหรอ
เออ จัดไปให้ลดให้ราคาพิเศษ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นงานเขื่อนแล้ว
เออ
นะครับ ลูกค้าหาคันตีหน้าดินงานเขื่อนที่ต้องการแบบว่า คือวางกันทีนึงอ่ะเวลาเขาซื้อเขาก็ซื้อกันทีนึงห้าคันถึงสิบคันนะครับเขาก็จะซื้อคันประมาณนี้ ขืนไปซื้อพวกลูมิดนางเงือกสิบคันนี่ก็มีร้องกันบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง
ขายบ้านซื้อคันเบ็ดกันเลยตอนนั้นนะ
ต้องลองงัดกันสักนิดนึง
อ่านี่สิบฟุต
อ่าอันนี้สิบฟุตนะ
ขอแบบพื้นที่
อ่าดู เอาอีกเขาเรียกว่าถ้าเราโดนรถถังนะครับ โดนยี่สกไซส์ละสิบโลนี่ก็งัดออกจากตอได้เลยนะครับ ชุดนี้
ครับจริงนะจ๊ะ
นะสวายเขื่อนอะไรอย่างนี้นี่สบาย หรือว่าใครจะเอาไปตีพวกปลาไหลปลาดุกเหยื่อสดนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ คุ้มๆเอาเก้าฟุตสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่งัดเก้าฟุตนะครับ อ่า ตัวนี้นี่เรียกว่า เดี๋ยวจะลอง สปริงให้ดูนะครับ ว่าปลายมันเด้งไหมนะ มันจะไม่แข็งกระด้างเหมือนพวกคันรุ่นเก่านะครับ พวกแบงค์ลายผ้า พวกรุ่นเก่า พวกอะคาเดียแบบแข็งๆอ่ะ
นี่ถืออย่างเดียวยังดิ้นน่ะ
เออ
ถืออย่างเดียวถือเฉยๆเนี่ย
เนี่ยแค่สะกิดนะ เดี๋ยวเราลองงัดกันนิดนึงว่า action ไหวไหมนะ ถ้าโดนพี่บึก ถ้าโดนยี่สกใหญ่ๆนี่ไหวไหมอ่าก็เรียกว่างัดออกจากตอครับใครที่จะเอาไปตก
เอาไปเลย
ไอ้ข้าวตกชะโดเหยื่อสดนะครับ แล้วก็ต้องการทำระยะก็จัดพวกนี้ได้เลย เก้าฟุต มีแค่ ยี่สิบ คันนะครับ ผมจัดให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สิบ ฟุต หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ฮะ ฮะ
ซื้อ
ฮะ
ซื้อสองคันคิดค่าส่งร้อยเดียวเหมือนกันนะครับ ซื้อห้าคัน ให้ค่าส่งเท่าไหร่ดี
ขอสองร้อยแล้วกัน
อ่ะถ้าซื้อ
ตัวนี้มันต้องใส่กล่องใหญ่
ถ้าหนึ่งเซตห้าคันนะครับ คิดค่าส่งสองร้อยนะครับนะก็จัดทีเดียวห้าคันเลยก็ได้นะ
แต่แต่ยังไงก็คุ้มอยู่ดีนะ
ผมไม่ห้ามนะครับ
เพราะลูกพี่หนูเล่นรถไปคันละสี่ร้อยอะค่ะ
อ่า
คันละสี่ร้อย
เอาเป็นว่ารีบเลย
ห้าคันลดไปเท่าไหร่แล้วสองพันใช่ไหม
ใช่
เออเออ
รีซีทใหญ่ด้วยนะเนี่ย
เออ
นี่รองรับรอกเบอร์ใหญ่ๆได้เลยนะค่รับ
ใช ตรงนี้แหละจุดไอ้นี่เขาเลย
อันนี้ใครอยากจะ save budget นะ ผมจะใช้เป็นรอกหมาป่าก็ได้นะครับชุดหนึ่งก็จะไม่เกินไม่เกิน
เออ หมาป่ายักษ์
สองพัน บาทนะ ถ้าใครอยากได้เป็นชุดที่ save budget แต่ถ้าใครมีงบประมาณจัด PENN Pursuit เบอร์ ห้าพัน เข้าไปเลยนะครับ รับรองหล่อ
หลอกกระชากไต
รับรองหล่อเลยชุดนี้นะครับ สิบฟุตเอาไปตีกระชากนะครับ ลูกค้าผมเอาไปตีกระชากกันนะ ช่วงนี้น้ำมานะ
อ่า
แล้วก็เอาไปตีชายฝั่งสำหรับคนที่ต้องการทำระยะนะ รีบจัดนะ มันมาแค่อย่างละยี่สิบคัน ใช้ช้าหมดนะ
มันมาแค่อย่างละยี่สิบคัน แล้วก็นานๆทีลูกพี่หนูจะยอมลดทีละเท่านี้นะคะ ก็รีบจัดนะคะ หนูก็ในฐานะแอดมินกระซิบบอกนะคะ รีบจัดนะคะ ซื้อห้าคันเท่ากับลดไปสองพันนะคะ แม่เจ้า โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าลูกพี่หนูใจป้ำขนาดไหนนะคะ หนูชอบเรื่องไกด์เรื่องแบงค์เรื่องโคนไอ้ตรง receipt เขามากนะคะ แล้วก็ตรงด้ามเนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นของเขานะคะ หาที่ไหนขั้นอื่นมันไม่มีทำมาจริงๆนะพี่ที่ทำสีเข้มมานะคะสำหรับสายขี้เกียจล้างอย่างเรานะคะ ก็ก็ดีนะ ก็ดีนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ จุ่มๆน้ำนะคะ นี่ดูลายเนื้อแบงค์เขานะคะ เป็น Super X Cross ถักปึ๊บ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 ไปจนถึงปลายนะคะ รีบจัดวันนี้นะคะ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ